สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสโดยสารส้มนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า ฉบับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่1มิถุนายนปีพุทธศักราช2565นะครับ วันนี้กวนน้ำให้ใสโดยสารส้มเนี่ยให้หัวข้อไว้ว่าอย่าสร้างบรรทัดฐานกดดันข่มขู่กกต.เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ล่าสุดครับกกต.ได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วนะครับแต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีวิธีการที่ป่าเถื่อนหยาบคายจะถูกนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งในยุคนี้ นำเข้ามาโดยกลุ่มคนที่อ้างตนว่าเป็นคนรุ่นใหม่ ในสังคมหากแต่ว่าวิธีการที่ใช้เนี่ยที่นึกว่าใหม่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือวิธีการที่ไม่ต่างไปจากการเมืองน้ำเน่าสกปรกแล้วก็โสโครกที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อครั้งที่ทักษิณชินวัตรติดบ่วงในคดีซุกหุ้นแล้วก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญคงจะจำกันได้นะครับในครั้งนั้นมีขบวนการกดดัน มีขบวนการข่มขู่มีขบวนการคุกคามการทำหน้าที่ของตุลาการทุกรูปแบบเพื่อให้วินิจฉัยไปในทางที่เป็นประโยชน์แก่นายทักษิณเท่านั้นแหละครับถึงจะยอมรับกันได้ ครั้งนี้ก็ไม่ต่างกัน แค่เปลี่ยนจากนายทักษิณชินวัตรเป็นนายชัชชาติสิทธิพันธ์แค่นั้นเองเปลี่ยนจากศาลรัฐธรรมนูญเป็นกกต.และครั้งนี้เนี่ยก็มีอาวุธที่ร้ายกาจเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมก็คือ สื่อโซเชียลมีเดีย ประการที่1ครับ การเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยเพิ่งจะผ่านไปไม่ถึง2สัปดาห์ด้วยซ้ำไป เรื่องนี้ต้องเข้าใจว่าเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งที่แล้วเนี่ยยังมีเวลา ในการรับรองผลการเลือกตั้งถึง24วันด้วยกันนะครับคราวนั้นหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ได้คะแนนมา1,200,000 คะแนน กกต.มีกรอบเวลาในการทำหน้าที่ตามกฎหมายภายในเวลา30วันนะครับเพื่อวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมหรือไม่30วันนะครับนี่เป็นประการที่1ประการที่2ครับเมื่อวานนี้ก่อนที่กกต.จะพิจารณารับรองผลการเลือกตั้งเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการปั่นกระแสกันในสื่อสังคมออนไลน์ ชักชวนกันไปกดดันชักชวนกันไปด่าทอกกต.อย่างหยาบคายแล้วก็มีการข่มขู่ด้วยนะครับว่าจะเจอตีนบ้าง หาว่าคนไม่กี่คนจะมาทำลายคะแนนเสียงของคนล้านกว่าคนบ้างแล้วก็อีกเยอะแยะไปหมด ชักชวนกันโทรเข้าไปด่าโจมตี ชวนกันกดดันชวนกันคุกคามที่สายด่วนกกต.โดยใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย และก็ยังมีนักการเมืองในระดับหัวหน้าพรรคตลอดจนถึงสสในแสดงความเห็นกดดันและโจมตีกกต.อย่างโจ่งแจ้งแถมยังมีการด่าทอผู้ร้องเรียนกกต.เกี่ยวกับป้ายหาเสียง ก็คือในศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยด้วยถ้อยคำที่หยาบคายต่ำช้าและสามาน นี่เป็นประการที่2 ประการที่3ครับ ขณะที่กกต.เนี่ยก็ยังไม่ได้ทำการวินิจฉัยชี้ขาดเลยนะครับว่าจะพิจารณาไปในทางใดทำไมล่ะครับถึงต้องร้อนตัวกันขนาดนั้น กกต.เนี่ยเขาต้องวินิจฉัยอย่างเที่ยงธรรมนะครับบนพื้นฐานของข้อมูลหลักฐานและก็ข้อกฎหมายไม่ใช่บนพื้นฐานของแรงกดดันหรือว่าด้วยความเกลียดความกลัว กลัวรักในตัวบุคคลไม่ใช่ ถ้าหากว่ากกต.กลั่นแกล้งบิดเบือนหรือเอื้อประโยชน์แก่ใครเนี่ยมันจะเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายซะเองมีโอกาสที่จะติดคุกนะครับเหมือนกับกกต.ในยุค3หนา5ห่วงระบอบทักษิณนั่นแหละครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องไม่ลืมนะครับก็คือคำวินิจฉัยของกกต.เนี่ยจะเป็น มาตรฐานในประเด็นเรื่องป้ายหาเสียงต่อไปด้วยนะครับว่าป้ายหาเสียงนี่จะสามารถดัดแปลงเป็นทรัพย์สินเครื่องใช้ หรือว่ากลายเป็นสินค้าซื้อขายกันต่อไปได้ด้วยทำได้หรือไม่ แต่กกต.เนี่ยก็ยังไม่ทันได้วินิจฉัยเลยครับยังไม่ได้แสดงเหตุผลใดๆทั้งสิ้นเลยปรากฏว่าผู้กดดันก็พยายามที่จะปิดปากพยายามจะปิดกั้นความคิดตัดตอนดุลพินิจไม่ให้กกต.เนี่ยวินิจฉัยตามพยานหลักฐานตามตัวบทกฎหมายแต่ว่าเอาคะแนนเสียง1,300,000 เสียงเนี่ยมากดดันข่มขู่อย่างนั้นแหละครับ ประการที่4ครับ หวนนึกถึงการเมืองในระบอบทักษิณที่เคยกดดันคุกคามศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าจำกันได้อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญประเสริฐนาสกุลซึ่งเป็น1ใน7คณะตุลาการเสียงข้างน้อยที่วินิจฉัยชี้ ว่าทักษิณเนี่ยผิดในคดีซุกหุ้นภาคหนึ่ง คำวินิจฉัยส่วนตนของท่านอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้มีการตีแผ่ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ของนักการเมืองเอาไว้อย่างถึงแก่นทีเดียวนะครับบางตอนเนี่ย ระบุว่าอย่างนี้ครับ ระบุว่าหัวใจของการเมืองก็คือความไม่เห็นแก่ตัว ถ้าหากว่าเห็นแก่ตัวและพรรคของตัวเองแล้วเนี่ยจะเห็นแก่มวลชนได้อย่างไร ดังนั้นนักการเมืองควรจะมีศีลธรรมยึดถือธรรมะบูชาธรรมะยิ่งกว่าคนธรรมดาเมื่อเราทราบดีว่าการเมืองเศรษฐกิจและสังคมปัจจุบันมีปัญหาที่ต้องแก้ไข ถ้าหากว่าผู้ที่อาสาเข้ามายังจะใช้วิธีการเดิมๆอีกย่อมจะแก้ไขปัญหาไม่ได้เพราะปัจจุบันเป็นผลของอดีตและจะเป็นเหตุของอนาคตต้องคิดให้ดีพูดให้ดีและทำให้ดีในอนาคตจึงจะมีความหวังได้มิฉะนั้นผู้สนับสนุนผู้ถูกร้องหรือพันตำรวจโททักษิณจะต้องผิดหวังในที่สุด ผู้ถูกร้องหรือพันตำรวจโททักษิณในขณะนั้นเนี่ยเข้าใจผิดว่าจำนวนประชาชนที่ออกเสียงเลือกผู้ถูกร้องในการเลือกตั้งทั่วไป เพราะว่าผู้ถูกร้องเสนอโครงการต่างๆเป็นที่ถูกใจได้นั้นมากมายมหาศาลแต่จำนวนประชาชนดังกล่าวไม่ได้มากกว่าจำนวนคนที่ทราบว่าผู้ถูกร้องและคู่สมรสมีทรัพย์สินและหนี้สินจริง ในวันยื่นบัญชีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 291 วรรค 2 เพราะว่าประชาชน 11 ล้านกว่าคนนั้นไม่ทราบจำนวนทรัพย์สินและหนี้สินจริงของผู้ถูกร้องและคู่สมรสดีไปกว่าเลขานุการส่วนตัวเพียงแค่2คน ของผู้ถูกร้องและคู่สมรสเพราะว่าเป็นคนละเรื่องกัน ผู้ถูกร้องโฆษณาให้ประชาชนทราบแต่เพียงว่าผู้ถูกร้องประสบความสำเร็จในความสำเร็จในการประกอบธุรกิจมีเงินทองมากมายไม่มีทุจริตผิดกฎหมายและไม่อำพรางแล้วก็อุทิศตัวหันมาทำงานทางการเมืองโดยโอนการจัดการธุรกิจให้แก่คู่สมรสบุตรและเครือญาติ ผู้ถูกร้องรู้ปัญหาของบ้านเมืองดีจึงอาสาเข้ามาแก้ไขแต่ผู้ถูกร้องก็ไม่ได้แสดงหรือว่าเปิดเผยว่าความสำเร็จในการประกอบธุรกิจในอดีตของผู้ถูกร้องในระยะเวลาอันสั้นนั้น มีการกระทำอย่างไรและจะแก้ปัญหาการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ของครอบครัวกับผลประโยชน์ของส่วนรวมหรือของชาติได้อย่างไร ปัญหาของบ้านเมืองบางอย่างอาจจะแก้ไขได้โดยไม่ต้องใช้เงินทองเลยเพียงแต่ว่าผู้นำของประเทศต้องประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีโดยการคิดการพูดและการทำตรงกัน และชี้นำประชาชนในชาติว่าปัญหาของชาตินั้นอยู่ที่ทุกคนจะต้องร่วมมือร่วมใจกันแก้ไขด้วยการลดละและเลิกความเห็นแก่ตัวเป็นอันดับแรก นี่แหละครับ สารส้มก็เลยสรุปอย่างนี้นะครับ บอกว่าถ้าเราจะยึดถือว่าผลการนับคะแนนเลือกตั้งออกมาแล้วใครชนะคะแนนเกินครึ่งแล้วห้ามพิจารณาเรื่องร้องเรียนใดๆเนี่ยถ้าจะเอากันอย่างนี้ก็ควรจะเขียนใส่กฎหมายเลือกตั้งเอาไว้ซะเลยนะครับ อย่าให้การกดดันอย่าให้การคุกคามในครั้งนี้เนี่ยต้องกลายเป็นบรรทัดฐานทางการเมืองในอนาคตอีกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามครับ